ครับ เพิ่งจะเข้ามาตลาดช่วงต้นปีครับ ปัจจุบันรู้สึกสับสนว่าพอร์ตตัวเองเป็นพอร์ตลงทุนหรือเก็งกำไร เหมือนยังหาสไตล์การเทรดของตัวเองไม่เจอ นอกจากฝึกไปเรื่อยๆแล้วพี่สนมีอะไรแนะนำเพิ่มไหมครับอืม พอร์ตตัวเองลงทุนหรือเก็งกำไร แบ่งพอร์ตไง สมมติลอง เอ่อ เก็งกำไรเนี่ย ต้องถามว่าถ้าเข้ามาใหม่ๆ ผมเดาว่ายังเทรดอาจจะ คือจริงๆการเทรดเนี่ยมันไม่ควรเอาเงินจำนวนมากๆไปเทรดอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่า เราเก่งพอหรือไม่ได้รู้สึก คือคนเก่งพอก็ไม่เอาเงินทั้งหมดไปเทรด เพราะว่ามันคือการ อ่า ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นเบสนิดนึง ถ้า ถ้าเราเอาเงินจำนวนมากๆแล้วเราไปเทรดเนาะ แต่ท่านอาจจะไปฟังบาง บางคนเทรดแบบได้เป็น เงินจำนวนเท่านี้ได้เป็นเท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ย อันนั้นเขาอาจจะมีเงินในจำนวนที่เขาเสียได้แล้วเขาก็กล้าเบสไปเลยประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันอย่างที่ผมบอกเนาะ เงินมากเงินน้อยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ก็แนะนำว่าลองแบ่งออกมาส่วนหนึ่งสำหรับการฝึกเทรดนะครับ ที่เหลือเนี่ยเน้นเป็นลักษณะของการลงทุนก็ได้ พอร์ต สำหรับหาจังหวะในการซื้อยาวๆ เข้ามาช่วงเนี้ยดีกว่าหลายๆคน เพราะว่า หลายคนเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ราคาสูงๆ ก็ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ปลายปีที่แล้วเนาะ ตอนนี้มันหมื่นกว่าเองอะ BTC แล้วก็ เอ่อ ถามว่าลงไปกว่านี้ได้ไหม ลงไปกว่านี้ดอดาวสักครึ่งหนึ่งก็หมื่นหนึ่งไง เออ ก็ แล้วไงอะหมื่นหนึ่ง ก็ราคาโคตรถูกเลยนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นใครเข้ามาปีนี้ถือว่า เป็นสำหรับผมนะ ก็เป็น เป็นวิกฤตที่มีโอกาส อืม ถ้า ถ้า Crypto ไม่ได้ พังไม่ได้สลายหายไปอ่ะ ก็ผมมองว่า ก็ราคามันก็โคตรถูกอ่ะ อืม สำหรับปีนี้เนาะ ก็ ก็มองว่า อาจจะหาจังหวะ ในการซื้อเก็บไหมเนาะ ไอ้ ไอ้ที่บอกว่าเป็นพอร์ตลงทุนเนี่ย ลองแบ่งออกมาสมมติสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เราอยากจะฝึกเทรด อยากจะเก็งกำไรเนี่ย ลองสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอไหม เยอะๆเนาะ แล้วก็ที่เหลือ เราไป เราไป แบบหาตัวที่แบบ มาลองไปดูพื้นฐาน ลองอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ พัฒนาตัวเองกันไป หาความรู้กันไป อ่า หาความรู้เพื่อจะไปลงทุนตัวนั้นๆ สร้างความมั่นใจเพิ่มเติม แล้วก็เรื่องของการเทรด แล้วก็ไปพัฒนาการเทคนิคการเทรดก็ได้ ถ้าเราอยากจะแบบ เราอยากจะพัฒนาด้านนี้เนาะ ก็ไปลักษณะแบบนี้ผมว่ามัน น่าจะประสบความสำเร็จนะ เพราะว่า ในระยะยาวๆ อืม ถามว่าถ้ามันกลับมาดีอะ ตลาดมันกลับมาบูอีกสัก สาม ปี สอง ปี สาม ปี อย่างเงี้ย ผมมองว่า ราคาตรงนี้อาจจะไม่ได้เห็นอีกแล้ว ตลอดทั้งชีวิตเรา หรือเปล่า ต้องใช้คำถามว่าหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไป ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ผมเข้ามาในตลาด ผมเข้ามาในตลาดครั้งแรกเนี่ย ราคา ผมรู้จัก Bitcoin ราคาครั้งแรกเนี่ยประมาณสัก สักไม่เกิน ห้าพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน เนี่ย สามพัน สี่พัน อ่ะ ผมว่าประมาณนี้ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แล้วราคาขึ้นไป สองหมื่น สองหมื่น ลงมา สามพัน เออ จากราคาที่ผมรู้จักตอนนั้นน่ะ สามพัน ถึง ห้าพัน น่ะ ผมไม่ ณ ปัจจุบันมันก็ยังไม่ ไม่ลงไปราคานั้นอีกเลยนะ เท่ากับว่าวันที่ผมรู้จัก Bitcoin ครั้งแรก จนมาถึงปัจจุบัน นั่นคือราคาที่ถูกที่สุดในชีวิตของผมแล้ว ที่ผมได้รู้จัก Bitcoin เพื่อนๆอาจจะเห็นวันเนี้ยมัน หมื่นเก้าพัน แล้วเพื่อนๆก็อาจจะกลัวว่าโอเคมันจะลงไปหมื่นหนึ่งจะลงไป ห้าพัน จะลงไป เจ็ดพัน แบบที่กูรูบอกทั้งหลาย แต่ถามว่าถ้ามันไม่ตายอ่ะ คำถามคือถ้ามันไม่ตายอ่ะราคา Bitcoin อ่ะมันควรจะต้องเป็น เจ็ดพัน ไหม ราคา Bitcoin มันควรจะต้องเป็น ห้าพัน ไหม สำหรับผมก็คิดว่าไม่ใช่ ควรมันควรจะต้องมีค่ามากกว่านั้นเนาะ ก็เพราะมันเคยมีค่าตั้ง เจ็ดหมื่น ทีเนี้ยเราก็ไปตั้งคำถามเองว่า ถ้าเราถ้าเราเชื่อมีความเชื่อแบบนี้นะแล้วเราแล้วเราจะทำยังไงกับมันดีกว่า ประมาณอย่างนั้น